อะไรเนี่ย ไปวางไว้กับเรา เอาไปทำดอกไม้
เอาเข้าเนี่ย มันไม่ที่
ขายหล่ออย่างนั้นนะ วางดอกไม้อะ
เปิดแล้วอย่าถามหาเด้อ ต้นหอม
ดีแล้ว
โต๊ะเดี๋ยวนะคะ มันไหนโรงเรียน
มาเอาลูกมา เอามาแวะหน้าบ้าน
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยัง
เออ ใส่อยู่ กำลังใส่
ยายนางคนเดียวที่คำใหญ่อะ นี่ เกลียด ชอบใจนะเสื้อเหลือง
Etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, vādo ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā
ถวายกอง
ครับ
เอาถวายทานข้าวประคบกันเด้อ ตั้งนะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ไอ้วิการเอามาจับต้องนั่งเลย มา โต๊ะมานั่งมา เก้าอี้ก็มานั่งเลย
อ้าว
เอานี่ ไปเด้ เอายก ยกก็ได้
เอายองเอาก็ได้ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาละกะตานัง
กาละกะตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มตกภัตตาหาร
มตกภัตตาหาร
พร้อมกับเครื่องบริวาร
พร้อมกับเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
มตกภัตตาหาร
มตกภัตตาหาร
กับบริวารเหล่านี้
กับบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
และความเจริญ
และความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
พ่อแสวง แม่หนูขันเงิน
พ่อแสวง แม่หนูขันเงิน
ตาพิง ยายใส
ตาพิง ตาพิง ยายสาย นวลเกต
พ่อเท่ง
พ่อเทิง
แม่มณี
แม่มณี
เพ็งสุริโย
เพ็งสุริยา
ที่ได้ล่วงลับ
ได้ล่วงลับแล้วนั้น
ให้มารับเอา
ให้มารับเอา
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญกุศล
ที่ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
และญาติมิตร
และญาติมิตร
อุทิศให้
อุทิศให้
ในวันนี้
ในวันนี้
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้ว
ได้ไปตกที่ทุกข์
ได้ไปตกที่ทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ไปตกที่สุข
ไปตกที่สุข
ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ ครับ
Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā.
ลงตามพวก
วาง
วางบนให้
วางบน ไป ไป ไป
มาสอบมัน อันนี้ โอ้ ไม่มี อันนี้ ไม่ได้ใส่
ปัจจัยมาถวายท่าน
ครับ เดี๋ยว
จับสอง
เดี๋ยว เดี๋ยว ซอง อันนี้ไม่มีซองมั้งนะ ไม่เป็นไร ใส่ใหม่ นี่แหละ โอ้ย พ่อครับ พ่อ จะบอกว่าผมก็เตรียมไว้แล้วนะ <laughs> ไปไหน ว่าเตรียมใส่ไว้แล้วไปไหน ไปเลยไปเลยหมาห้ามยุ่ง พอดีปีนี้นะครับได้ มีโอกาสทำนา คือนาของ แม่บ้านเขานั่นแหละครับที่บ้านลำปะสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะพอได้ข้าวก็ ตกลงไว้ว่าจะ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้ล่วงลับก็คือปู่ย่าตายายพ่อแม่นะครับ ก็ ทำที่เดียวกันครับก็คือทำที่บ้านลำปะสักนะครับบ้านของ แม่บ้านเขานะเพราะว่า ทำที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เชิญใครมากนะครับก็มี เชิญปู่ย่าตายาย เล็กๆมากินข้าวร่วมกันแล้วก็ มีผ้าป่ากองเล็กๆนะครับทำบุญ ถวายเป็นกุศลให้กับพ่อแม่แล้วก็จะมีพวกสังฆทานก็เป็นเสื้อเป็นผ้านะครับเป็นรองเท้า ส่งไปให้นะครับก็มีอาหาร เป็นถ้วยเป็นถาด ก็ ส่งไปให้ตามประเพณีของทาง เพชรบูรณ์เขานะครับพอดีทาง บ้านเราคือบ้าน แถวภาคกลางเนี่ยเขาก็จะไม่มีพิธีกรรมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาทำบุญแล้วเนี่ยเขาก็จะ เตรียมข้าวเตรียมน้ำนะ เตรียมเสื้อเตรียมผ้านะครับส่งไปให้ พ่อแม่ นะครับก็ ทำบุญก็ไม่ได้ เก็บเงินแล้วครับไม่ได้รับซองก็คือ ก็ทำผ้าป่ากองเล็กๆกองหนึ่ง นะเพื่อ อุทิศส่วนกุศลนะครับก็ ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับก็ หมดไปเยอะแล้วครับก็มีแต่ปู่ย่าตายาย ก็รู้สึกจะได้บุญกันทั่วหน้าดีนะครับ ก็นิมนต์พระมา3องค์ครับก็นิมนต์มาหมดวัดนะครับ เพราะทางวัดก็มีแค่3องค์ก็มีแค่นี้เอง ก็พอดีได้ข้าวตอนนั้นข้าวก็ตันละ 7,000 กว่าบาทก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็ ถือโอกาสมาทำบุญสัก ครั้งหนึ่งนะครับก็รู้สึก สบายใจดีเหมือนกัน นะครับ ก็ทำที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกันนะครับเนาะ พ่อแม่อยู่ตรงไหนก็สามารถ เรียกได้ ครับเรียกไปรับส่วนกุศลได้ไม่เป็นไรแล้ว ก็ สบายใจดีนะครับทำบุญแล้วเนาะครับ ก็ถือเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่แต่ปีใหม่ก็ทำบุญอีกสักเล็กๆครับ ก็ทำตามภาษาตามมีตามเกิดนะครับก็ไม่ได้ทำใหญ่โตแต่ก็รู้สึก อบอุ่นดีก็เพราะมี ญาติพี่น้องก็ญาติฝ่าย แม่บ้านเขานั่นแหละนะครับเพราะว่าเราก็ไปทำที่ตรงนั้น พอพิธีกรรมพิธีการทำบุญประเพณีของเขากับทางของเราเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับของเราก็เป็นนิมนต์พระชั้นเพลก็ฉันเพล แล้วก็สวดพระสวดปริตรแล้วก็ อุทิศส่วนกุศลแต่ทาง แถวเพชรบูรณ์หรือลำปะสักทางบ้านแม่บ้านเขาเนี่ยเขาก็จะมีพิธี ส่งข้าว ให้ข้าวส่งข้าวหุงน้ำให้พ่อแม่นะเราก็ได้ถือโอกาส ครั้งนี้ก็ทำจัดข้าวจัดน้ำส่งให้ พ่อให้แม่นะครับแล้วก็อุทิศ ส่วนกุศลแล้วก็จะมีเสื้อมีผ้ามี รองเท้านะครับแล้วก็ ให้พระทำพิธีกรรมเสร็จแล้วก็เอา ทำส่งไปให้พ่อแม่เสร็จท้ายก็ถวายพระไปพระก็ ถ้าใครอยากจะได้ไปใช้ก็เอาบูชาเอาก็แล้วแต่ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็รู้สึกคลิปมันก็ยาวไปนิดนึงแต่ก็ เพื่อจะให้มัน สมบูรณ์ นะครับก็ตัดมากเพราะว่าการทำบุญครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับกว่าจะเสร็จกว่าจะสวดเสร็จกว่าทำอะไรเสร็จก็ แล้วก็รวบรัดเอาตรงไหนที่มันสวยๆหน่อยบางทีก็ อาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับก็ ผ่านๆเอาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ